วันนี้จะแนะนำเทคนิคในการวาง ชักโครก ให้ตรงกับ แนวของขอบชักโครกที่เป็นรูปวงรี ทำอย่างไรมันถึงจะ ตรงกันนะครับ ระหว่างท่อ ท่อน้ำทิ้งนะครับ ท่อน้ำทิ้งตรงวงกลมนะครับ ท่อน้ำทิ้งตรงนี้นะครับ แล้วก็รัศมีของ วงรีนะครับ แล้วก็มีเทคนิคในการนำ กระดาษกล่องของกล่อง ของชักโครกมานะครับ แล้วก็มาวาดรูปเป็นรูปวงรี แล้วก็เอามา ทาบกับพื้นแล้วก็วัดระยะนะครับ วัดระยะให้มันได้ ระยะซ้ายขวา ให้มันได้ระยะของ วง วงท่อนะครับ ให้ให้มันตรงกันนะครับ แล้วเมื่อเวลาเราปาดปูนด้านในมันจะไม่เลอะด้านนอกนะครับ ตอนนี้ทาปูนนะครับ ยาแนว ปาดปูนยาแนวได้ครบครบรอบวงรอบแล้วก็อย่าลืม นะครับในการติดแผ่นยางกันกลิ่น กันกลิ่นที่มันจะดันขึ้นมานะครับ ใส่ตรงนี้ด้วยใส่ตรงวงปาก ปากท่อ เป็นแผ่นยางยางเหนียวเหนียว เป็นแผ่นยางยางเหนียวเอามา วงไว้ปิดตรงปากท่อ เวลาเรายกชักโครกขึ้นมา มันจะมาสนิทกันอยู่ใน วงกลมปากตรงนี้นะครับ มันจะมาอุด ปากตรงนี้ทำให้ไม่มีกลิ่นย้อนกลับขึ้นมา หรือว่ามี แมลงสาบหรือว่าน้ำซึมออกนะครับ จะช่วยป้องกันได้